คลองนี้เป็นคลอง ขุดตั้งแต่สมัยนานมาแล้วในอดีตมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้เราระลึกถึงประวัติของแม่นาคพระโขนงพี่มากจะต้องไปทำศึกนะก็ถูกเกณฑ์ทหารไป
ทำไมเราจะสู้ไม่ได้
ทำให้วิญญาณของแม่นาคเนี่ยค่อนข้างเฮี้ยนมากเป็นที่พิเศษเลย ความเฮี้ยนของแม่นาคเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยกลัวกันไปทั้งบางเลยครับตรงนี้ทำให้เกิดเรื่องเรียกกล่าวขวัญกันรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันเลยครับในประวัติของแม่นาคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คลองประเวศบุรีรมย์นะครับเป็นคลองที่เป็นคลองขุดขึ้นมานะฮะตรงนี้ชีวิตผมเนี่ยก็คุ้นเคยกับคลองนี้เป็นประจำเลยเพราะเด็กๆกระโดดน้ำที่นี่เลยแหละครับแล้วก็เติบโตมาจากที่นี่นะครับแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดมหาบุศย์นะฮะบอกได้เลยว่าในบรรดาเรื่องราวของผีของไทยเนี่ยไม่มีอะไรชื่อดังไปกว่าแม่นาคพระโขนงหรือเราเรียกว่าย่านาคอีกแล้วนะครับคลองนี้เป็นคลอง ขุดตั้งแต่สมัยนานมาแล้วในอดีตมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้เราระลึกถึงประวัติของแม่นาคพระโขนงซึ่งประวัติของแม่นาคพระโขนงเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3แล้วนะครับในช่วงนั้นเนี่ยแถวเนี้ยเรียกว่าเป็นชนบทแล้วก็เรียกว่าต่างจังหวัดมากๆเลยใครที่จะเข้าเมืองเนี่ยคือเมืองคำว่าเมืองหมายความว่าตรงพระบรมมหาราชวังนะฮะแถวสนามหลวงเนี่ยก็จะเรียกว่าต้องเดินทางเป็นวันๆเลยครับทางเรือแม่นาคแล้วก็พี่มากเนี่ยนะฮะก็เป็นผัวเมียกันก็แต่งงานแล้วก็ทำมาหากินนะฮะทำนาทำไร่ทำนาอยู่แถวนี้นะฮะจนถึงวันหนึ่งเนี่ยพี่มากจะต้องไปทำศึกนะก็ถูกเกณฑ์ทหารไป
ทำไมเราจะสู้ไม่ได้
แม่นาคตอนนั้นก็ตั้งท้องอ่อนๆแล้วก็เสียใจมากเลยต้องพลัดพรากจากพ่อมากไปแม่นาคก็รอพี่มากเรื่องเล่าในอดีตเนี่ยได้เล่าต่อไปว่าตัวแม่นาคเองเนี่ยเนื่องจากจิตรอคอยสามีเนี่ยอย่าง เรียกว่าสุดใจเลย
พี่มากค่ะ
มีการฝังแม่นาคเนี่ยเอาไว้เผอิญหรืออะไรก็ไม่ทราบอยู่ระหว่างต้นตะเคียน2ต้นนะซึ่งใน ที่ตำหนักของท่านเนี่ยก็จะยังมีหลักฐานของต้นตะเคียนอยู่เลยนะฮะ ทำให้วิญญาณของแม่นาคเนี่ยค่อนข้างเฮี้ยนมากเป็นที่พิเศษเลยเพราะการฝังไว้ระหว่างต้นตะเคียน2ต้นนี้เองครับ พอมากลับมาเนี่ย มาที่บ้านเนี่ยก็มาเจอแม่นาคซึ่งแม่นาคก็พยายามที่จะไม่ให้พี่มากเนี่ยไปเจอใครเลยนะก็ทำให้พี่มากเนี่ยไม่รู้ว่าเมียเนี่ยได้ตายลงแล้วจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยแม่นาคทำกับข้าวแล้ว มะนาวตกเขาเรียกมะนาวตกไปใต้ถุนเนี่ยแม่นาคก็เอื้อมมือไปหยิบเนี่ยจนตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านก็กล่าวขานว่าแม่นาคตายแล้วนะแม่นาคตายแล้วนะ พี่มากก็ไม่เชื่อนะฮะจนได้เห็นกับตาตัวเองในการหยิบมะนาวในครั้งนั้นซึ่งพวกเราก็รู้จักกันดีเลยเป็นภาพที่ค่อนข้างคลาสสิกมากๆนะกับฉากนี้นะครับแม่นาคก็อาละวาดด้วยความเฮี้ยนของแม่นาคเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยกลัวกันไปทั้งบางเลยครับตรงเนี้ยทำให้เกิดเรื่องเรียกกล่าวขวัญกันรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันเลยครับในประวัติของแม่นาคนะครับ เลยนึกถึงเทศกาลฮาโลวีนในวันนี้และในเรื่องของผีเนี่ยเราก็มีเขาเรียกคอนเซปต์ผีของเรานะแล้วก็ในเรื่องของต่างชาติเนี่ยเขาก็มีผีของเขาในมุมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแดร็กคูล่าผีดิบนะในเรื่อง Product นะครับเดี๋ยวเรากลับไปกันที่ออฟฟิศนะครับไปคุยในเรื่องของวัตถุดิบแล้วก็เรื่องของการเลือกสีเลือก cutting เลือกวัสดุอุปกรณ์ในการทำแบรนด์หรือทำเสื้อผ้าของคุณนะให้เหมาะสมกับธีมฮาโลวีนนี้หรือคุณจะแต่งกายไปร่วมงานฮาโลวีนซึ่งจะเกิดขึ้นในปลายเดือนนี้แล้วเนี่ยว่าจะแต่งกายอย่างไรนะครับในการเลือกต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกันที่ออฟฟิศที่มีทุกอย่างครบวงจรอยู่ที่นั่นเลยครับ ดังนั้นเวลาเราผสมผสานนะครับนำเรื่องเกี่ยวกับผีเนี่ยเข้ามาใช้ในการแต่งกายโดยเฉพาะในเทศกาลฮาโลวีนในปีนี้เนี่ยเราหยิบยก เขาเรียกกิมมิคนะหรือว่า ลักษณะของผีที่เรามีจินตนาการหรือว่าเรามีประสบการณ์อยู่เนี่ยนำมาใช้กับ Product หรือว่าในวัตถุดิบในการใช้ทำเสื้อผ้าหรือแต่งตัวนะให้ดูน่ากลัวให้ดูเหมาะสมกับ เทศกาลเนี่ยได้อย่างเช่นเราอาจจะใช้ผ้าขนนะฮะเป็นแนวขนสัตว์ขึ้นมานะเหมือนหมาป่านะครับก็ให้ความรู้สึกของหมาป่าได้นะในเขาเรียกเป็นทำนองผีของฝรั่งนะเป็นขนหมาป่าหรือจะแนวกิ่งไม้เราใช้เป็นเทปกำมะหยี่หรือว่าสักหลาดนะเป็นเส้นมาใช้กับเสื้อก็ได้เหมือนกันเป็นกิ่งไม้ที่ ไม่มีใบแล้วอันนี้ก็ให้ความรู้สึกน่ากลัวหรือหลอนๆได้เช่นเดียวกันนะฮะหรือเป็นเม็ดสีดำเป็นเหมือนหยดสีดำที่ไหลลงมาอย่างนี้เราก็ใช้เป็นให้เกิดความรู้สึกเราใช้ accessory เหล่านี้ในการนำเสนอนะฮะแล้วก็กิมมิคต่างๆเป็นผ้าคลุมของแดร็กคูล่าเนี่ยเราก็ใช้เป็นลักษณะของผ้า กำมะหยี่หรือสักหลาดสีด้านเนี่ยมาเย็บเป็นเกล็ดออกมาได้ให้ความรู้สึกของ ความน่ากลัวของ ผีในแนวต่างประเทศได้นะครับนำมาแต่งตัวหรือถ้าจะใส่เป็นเสื้อแนวทันสมัยเนี่ยเราใช้เป็น เล่นที่ลายพิมพ์ก็ได้นะครับเข้าธีมของฮาโลวีนนะครับเราใช้เสื้อสีส้มแล้วก็พิมพ์เป็น ลายฟักทองผีอย่างเงี้ยใส่ก็ดูดีนะครับเข้ากับธีมของช่วงเทศกาลนะครับโดยเฉพาะฟอนต์ที่ออกเป็นแนวหลอนๆหน่อยอย่างเงี้ยก็จะเข้ากับเทศกาลเป็นอย่างยิ่งมิหนำซ้ำการทำเสื้อแบบนี้หรือ Product แบบนี้เนี่ยก็จะสามารถใส่ได้เขาเรียกว่าใส่ได้บ่อยครั้งนะครับไม่ใช่จำเป็นจะต้องแต่งตัวเป็นผีอย่างเดียวแล้วก็ใส่แล้ว จบในเทศกาลเดียวใส่ได้ครั้งเดียวอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะฮะเราก็สามารถที่จะนำเรื่องสีเรื่องฟอนต์นะครับ แล้วก็รูปแบบกิมมิคนิดนึงอย่างเงี้ยเอามาใช้ในการทำ Product ในช่วงเทศกาลต่างๆได้นะครับในปีนึงเนี่ยมีเทศกาลมากมายนะครับหนึ่งในนั้นคือเทศกาลฮาโลวีนเราใช้ลักษณะแบบนี้มาใช้ใน Product ของคุณได้เช่นเดียวกันครับสำหรับใครที่สนใจในการทำแบรนด์หรือการสร้างแบรนด์นะฮะเสื้อผ้าให้โดดเด่นและไม่ซ้ำใครอาจจะยังสงสัยอยู่หรืองุนงงอยู่ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับของเราเนี่ยมีขั้นตอนตั้งแต่เริ่มเลยคือการ take course นะฮะเวิร์กช็อปในการสร้างแบรนด์ในการเริ่มจากความคิดนะเรื่องของไอเดียต่างๆที่จะนำเสนอนะครับรวมถึงขั้นตอนในการผลิตตั้งแต่เริ่มจนสำเร็จเป็น Product ที่แท้จริงนะครับและการถ่ายภาพเพื่อนำเสนอ การตลาดหรือสื่อการตลาดของคุณที่สวยงามแล้วก็ตอบโจทย์การสื่อสารหรือการขายของคุณเนี่ยติดต่อเราเข้ามานะครับเรามี3ส่วนในการทำงานครบวงจรเนี่ยกับคุณได้เลยติดต่อเข้ามาในสื่อการตลาดที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอนี้นะครับเพื่อความสำเร็จและ อย่าลืมว่าเราไปเจอกันในฮาโลวีนนี้นะครับเราจะดูว่าคุณแต่งตัวอย่างไรเจอกันครับ หลายคนอยากสร้างแบรนด์แฟชั่นแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง อยากประสบความสำเร็จแต่ไม่มีเงินลงทุน มาหาเราสิครับ ไม่ต้องเปิดบิล ไม่ต้องสต็อกของ เรามีโรงงานผลิตจริง เราเป็นผู้ผลิตสื่อออนไลน์ครบวงจร เรามีสินค้าจริงและผลิตจริงให้คุณได้เห็นเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีกับทุกคนที่มีใจรักและมีความตั้งใจในการสร้างแบรนด์แฟชั่นนะครับติดต่อเราเข้ามาครับที่รามคำแหง122นะครับจะเข้ามาเองด้วยตัวเองหรือติดต่อทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ก็ได้นะครับพวกเราพร้อมที่จะให้ความรู้แล้วก็วิธีการในการเริ่มที่คุณจะมีความมั่นใจในการสร้างแบรนด์ของคุณครับ